อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจะมาเก็บบักแตงโมครับ
ไหนบักแตงโม
นี่ครับ
อุ้ยไหนอ่ะยกให้เบิ่งแหน่เร็วๆยกแตงโม <laughs> ยกแตงโมยกแตงโมแตงโมผู้ใดลูก
แตงแตงโมหลวงปู่
อู้ ผู้ใดปลูกหันมาหันมาน้องภูก็หันมานำ
พอพอจ้อยปลูก
น้องภูได้มาซอยปลูกบ่
บัว
เอาวางไว้วางไว้
เขาเขาเขาก็สั่งให้พอมามาไม่พอปลูกให้ครับ
หวานบ่แตงโมพ่อจ้อย
บักบักแตงโมพอจ้อย
หวานบ่
หวาน
หวานแห้งบ่
หวานแห้งเอาบักไปที่สิไปเก็บบักแตง
เก็บไปใส่เก็บไปขายบ่
เก็บไปขาย
ไปไปเลย
เดี๋ยวก็เดินตามมา
เดินตามมาไผคือย่างไปทางน่ะ
ทางนี้ละไม่แตงนี่ทางนี้อย่าเหยียบแตงโมหน่อยน้องพูดไรถ้าบอกแตงโมหน่อยแม่แม่แม่คุณก็สองลางอย่าเหยียบแตงโมหน่อยอีกไหน
ไปดิล่ะนี่มาทางนี้
พอได้จังนะฝาก
อุ้ยน้องภูนี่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 
อย่าบอกแจ้ง
อย่างนี่นี่น้องภูแนมในรถเก็บได้หลายแล้วแนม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 พี่พาไปเบิ่งในรถเร็วๆ
เขาเขาเขา
มาพี่ก่อน
เขาแน่เห็นเราดอกเขาเขาแน่เห็นเราดอก
แตงโมสด
นี่ใส่
ไปฝุ่นเคียงอยู่พุ่นพุ่น
ให้ไปเบิ่งแตงโมหลาย